สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนทุเรียนใกล้ทะเลจังหวัดระยองนะครับ หน้าสวนจะติดถนนคอนกรีตสาธารณะแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้า สวนเราสองหลังนะครับ มีเพื่อนบ้านรอบสวนเลยนะครับ เข้ามาในสวนก็จะมีทุเรียนพันธุ์หมอนทองประมาณ 80 ต้นนะครับให้ผลผลิตได้แล้ว สวนนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่เป็นลักษณะที่เนินนะครับหน้าสวนจะลักษณะเป็นที่สูงแล้วก็ไล่ระดับลงไปสู่ท้ายแปลงสู่สระน้ำท้ายแปลงจะเป็น ที่ต่ำฝ่าด้านหน้านะครับสวยสำหรับทุเรียนเลยนะครับเพราะว่าน้ำจะไม่ขังอยู่ในตัวสวนนะครับ สวนพร้อมให้ผลผลิตเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลชากโดนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับสวนนี้เดินทางจากสวนไปพักผ่อนชายหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาทีเท่านั้น ตัวสวน มีทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ประมาณ80 ต้นนะครับให้ผลผลิตได้แล้วแล้วก็มี ทุเรียน พันธุ์อื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับก็จะมีก้านยาวกับ ชะนีนะครับอย่างละต้น2ต้น ส่วนที่เหลือเป็นหมอนทองล้วนๆนะครับแล้วก็มีมังคุดให้ผลแล้ว อยู่15ต้นแล้วก็ลองกอง15ต้นนะครับแล้วก็มีเงาะโรงเรียน2ต้น ตัวสวนล้อมรั้วให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีทีมงานมืออาชีพรับทำสวนให้พร้อม ภาพวิดีโอรีวิวนี้ผมรีวิวไว้ตอนฤดูกาลมีผลผลิตปี 2567 ที่ผ่านมานะครับก็มีทุเรียนแขวนทุกต้นนะครับ ปัจจุบันก็เจ้าของบำรุงไว้อย่างดีนะครับสนใจก็นัดชมได้เลยเข้ามาตรงบริเวณกลางสวนก็จะมีต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับที่สามารถแขวนลูกต้นหนึ่งได้ประมาณเป็นร้อยๆลูก อีกหลายต้นนะครับ 5-6 ต้นที่อยู่บริเวณกลางสวนที่เหลือก็จะเป็นทุเรียนอายุประมาณ8ปีนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นทุเรียนรุ่นแรกที่อยู่ในสวนนะครับ ตัวสวนล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวสวนห่างจากตัวอำเภอแกลงประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับห้างใหญ่ หรือว่าศูนย์ราชการอำเภอแกลงก็ห่างจากสวนเราประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นลองกองนะครับมีพืชผัก ผลไม้หลากหลายเลยนะครับในสวนนี้ ทุเรียน มังคุดลองกองเงาะโรงเรียนแล้วก็มี ระบบสปริงเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยครับทั้งสวนมีทีมงานมืออาชีพรับทำสวนให้พร้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นมังคุดนะครับ มังคุดก็มีอยู่ประมาณ 15 ต้น เป็นสวนผลไม้ที่มีหลากหลายเลยนะครับ หลักๆ 80% เป็นทุเรียน ที่เหลือก็จะเป็นมังคุดกับลองกอง แล้วก็เงาะโรงเรียนนะครับ ด้านท้ายสวนนี่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านมีรอบสวนเลยไม่เปลี่ยว สวนจะค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะครับ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีลำรางน้ำเล็กๆนะครับ นอกรั้วริมรั้วนี่จะเป็นลำรางน้ำสาธารณะนะครับ เล็กๆ มีน้ำไหลผ่าน แล้วก็ตัวสวนก็ลักษณะเป็นที่เนินนะครับ ฝนตกมาน้ำจะไหลลงสู่ลำรางท้ายสวน เหมาะเลยนะครับ ซื้อไว้พักผ่อนยามเกษียณ หรือว่าไปเป็นบ้านพัก บ้านสวนนะครับ ผลไม้ให้ผลแล้วทั้งหมดนะครับ โฉนดคุดแดงนะครับ 4 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลง 6,390,000 นะครับ ราคานี้ก็ยังพอพูดคุยต่อรองได้นะครับ สนใจก็นัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ มีทีมงานมืออาชีพรับทำสวนให้พร้อม สวนที่อยู่ไม่ไกลทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ หาดแหลมแม่พิมพ์ก็เป็นหาดสวยของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เป็นหาดที่หาดทรายขาวทอดยาวถึง 4 กิโลนะครับ เป็น สวนผลไม้ผสมนะครับ หลักๆ 80% เป็นทุเรียน แล้วก็มีมังคุดลองกอง แล้วก็พืชผักสวนครัวนะครับ พริก กะเพรา มีหลากหลายเลย ทุกอย่างให้ผลแล้วนะครับ วางระบบน้ำระบบสปริงเกอร์ไว้ให้พร้อมล้อมรั้วไว้ให้รอบตัวบริเวณสวน มีทีมงานมืออาชีพรับทำให้ ก็ ห่างจากเซเว่นประมาณกิโล 1 กิโลเศษๆเท่านั้นนะครับ ตัวสวน หน้าสวนเราก็มีเพื่อนบ้านอยู่2หลัง หน้าสวนก็ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ เดินทางสะดวกสบาย เดินทางจากสวนไป พักผ่อนทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเท่านั้น ตัวสวนแวดล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านเลยนะครับ หน้าสวนมีเพื่อนบ้าน2หลัง แล้วก็ท้ายสวนก็มีเพื่อนบ้านอีก 2-3 หลังนะครับ ตัวสวนก็เป็นส่วนตัวนะครับ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้ว มีประตูเข้าออกมาตรฐาน มีทีมงานมืออาชีพรับทำให้นะครับ สนใจนัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ สวนทุเรียนผสมมีทุเรียน 80% นะครับ ที่เหลือเป็นมังคุดลองกองเงาะโรงเรียน แล้วก็มีกล้วยแซมๆอยู่ริมขอบสวนนะครับ สวนสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ผมบินโดรนให้ชมนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ก็จะมี เพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าสวนเรานะครับ 2หลัง ตัวสวนล้อมรั้วให้เรียบร้อยนะครับ มีทุเรียนพันธุ์หมอนทองประมาณ 80 ต้นนะครับ ให้ผลแล้ว แล้วก็ มีลองกอง มังคุด อย่างละประมาณ 15 ต้น แล้วก็มีเงาะโรงเรียน 2 ต้นนะครับ ท้ายสวนก็ติดลำรางน้ำนะครับ มีน้ำไหลผ่าน เป็นสวนทุเรียน ผสมนะครับ ที่สวยสมบูรณ์นะครับพร้อมให้ผลผลิตซื้อแล้วได้ผลผลิตเลย มีทีมงานมืออาชีพรับทำให้นะครับ ถ้าเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาก็ประมาณ 185 กิโลเมตรนะครับ ถึงสวน จากสวนเดินทางไปศูนย์การค้าของอำเภอแกลงตัวอำเภอตัวโรงพยาบาลก็ประมาณ 10 กิโลเมตร เดินทางไปพักผ่อนชายหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ 10 กิโลเมตรเช่นกันนะครับ สวนสวยสมบูรณ์พร้อมให้ผลผลิตมีทีมงานมืออาชีพดูแลให้นะครับ สนใจนัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ มีผลไม้เต็มพื้นที่เลย 4 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลง 6,390,000 นะครับ ราคานี้ ก็สามารถพูดคุยต่อรองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ ที่มีเพื่อนบ้านรอบตัวสวนเราเลย อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะครับ ตัวสวน มีเพื่อนบ้านติดหน้าสวนเลย 2 หลัง แล้วก็ท้ายสวนก็มีอีก 2-3 หลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ ที่ผมมารีวิวก็ฝนเพิ่งตกนะครับ น้ำก็ในสระน้ำจะดูขุ่นนิดนึง เดี๋ยวฝนหยุดก็น้ำก็จะตกตะกอนใสนะครับ มีสระน้ำในโฉนดของเรา1สระ แล้วก็มีโรงสูบน้ำ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นดังรูปนะครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณะ ด้าน ท้ายติดลำรางน้ำสาธารณะนะครับ สนใจนัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายใน1วันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ